เอาละครับสวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ก็กลับมาสู่ช่อง OHMMy กันอีกแล้วครับท่านผู้ชมวันนี้เราก็จะมีคอนเทนต์มาทำนะครับนั่นก็คือการแต่งตัวสายฟรีหรือว่าสายเติมไม่เยอะเข้าโซนฟรีสไตล์ตามที่น้องขอเข้ามากันนะเห็นขอเข้ามากันเยอะมากก็เลยจัดไปให้นะครับมาตัวละครที่ผมใช้ในวันนี้ครับเป็นตัวละครผู้หญิงนะเห็นบอกเออพี่โอไม่แต่งตัวละครผู้หญิงเลยมาครับวันนี้จัดให้ละตัวละครผู้หญิงส่วนในวันนี้ครับเราก็มีแขกรับเชิญนะครับมีพี่แบงค์พี่มัชชาแล้วก็พี่ก๊อฟกันเหมือนเดิมเลยนะเนื่องจากไม่ได้ทำสี่ธงกันมานานก็เลยกลับมาทำสี่ธงกันให้นะครับนี่นะครับมาเดี๋ยวเราดูกันมาครับพี่ปักธงหน่อยหนึ่งสองสาม นี่สี่ธงตึงเตือนไปเลยครับแต่ก่อนอื่นก่อนจะไปรับชมคลิปก็ฝากท่านผู้ชมนะกดไลค์กดติดตามกันด้วยครับเมื่อถึงหนึ่งแสนซับเมื่อไหร่อย่าลืมนะครับเรามีกิจกรรมแจกเพชรกันนะพันหกร้อยเพชรสิบรางวัลนะใครที่อยากได้ก็อย่าลืมฝากกดติดตามกันด้วยนะครับงั้นเราจะเจออะไรกันในโซนเดี๋ยวเราก็ไปรับชมถุย งั้นเราจะเจออะไรกันในโซนงั้นเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยครับโอเคครับท่านผู้ชมมาอยู่ในโซนเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวเรามาหาแอคกันดีกว่าโอ้โหห้องนี้มีแต่กล้ามทองตึงๆเชดมีแฟนแล้วแน่เฮ้ยอยู่ดีๆทักพี่สาวผมว่ามีแฟนแล้วแน่นอนเฮ้ยอะไร แล้วพี่มาต่อยผมทำไม ไม่เกี่ยวอะไรกับผมแล้วมีผู้บ่าวสายไฮไลท์ด้วยท่านผู้ชมนี่ไปยืนแอคแล้วว่าสองคนหาสองสองแน่นอนสไตล์นี้หมูปิ้ง เยสหาสองสองสลับร่างเห็นปะผมเดาถูกท่านผู้ชมเกินปุยมุยบะมีจ้าโอ้โหมีการจีบกันด้วยนะ เกินไปหรือเปล่า ไอโอมก็หาสักคนดีกว่า ฮัลโหลครับสวัสดีครับสุดหล่อเอาไปก่อนเลยละกันถ้าดอกไม้น้อย นี่เอาดอกไม้ไปหนึ่งที เขาสนใจหรือเปล่านี่เอ้ยหัวใจแตกสลายหามุงเลยหรอแปรฟิต เป็นไรย่าลองถามดูดิ โอ้โหเขาหัวใจแตกสลายหามุงเลยอะผมแบบให้ดอกไม้ไปทีเดียวเอากดผิด นี่เขาเป็นไรอะเศร้าเหรอ ให้ผมมาดามหัวใจไหม สุดหล่อ ไม่มีตาอ๋อโอเคครับ โอเค ชื่ออะไรดีกว่านี่ชื่ออะไรหรอหลอกจีบผู้ชายเล่นดีกว่าแต่งตัวมาอย่างเงี้ยมาจีบผู้ชายก็มาดิครับแต่งตัวอย่างนี้มาจีบผู้ชายเดี๋ยวเราลองเอ็กให้ผู้ชายดูดิ แล้วหัวแคลนวัดชาผมเอาแล้วไง ชื่อฟิตนะเฮ้ย มีหวานใจยัง นี่มีหวานใจยังแล้วพี่วัดชายแกแย่งผมไงแต่ความสวยผมมันเยอะกว่าไง ก็มาดิ เฮ้ย เอาว่ะ แล้วเขาตึงด้วยเนี่ย โอ้โหเขามีหวานใจแล้วท่านผู้ชมโอ้โห เกินปุยมุยเขามีหวานใจแล้วโอ้โหอกหักดังเพราะ โอ้โหเรามีคนแอคป่ะวะเดี๋ยวเราลองแอคดิ เราลองแอคสักหน่อยดีมา แล้วผมขอแอคหน่อยละกันนี่ก็เอ้ยเอ้ย ด่าอะไรแค่ชื่อก็ปยอละ เฮ้ยด่าใครอ่ะ เขาด่าใครอะ เขาเขาไม่ได้ด่าพี่ผมใช่ปะตกใจมางั้นเดี๋ยวเราปักธงเลยดีกว่าครับท่านผู้ชมไปลุยกันเลยครับ
Woke up feeling like I'm Obama. People think I'm like a Dalai Lama. Till I bet you wild like Saddam.
นี่เราก็ขอแอคหน่อยละกัน นี่ เอฟ ซี ครับ เอฟ ซี เฉย งงนะน้องเขาเพิ่งพูดไปว่าน้องเขาไม่ได้ทำช่องบางคนมา เอฟ ซี ผมขำว่ะแล้วก็ปักไปอีกตรงมานี่สองธงอ่ะท่านผู้ชม เออแล้วไปเอ้าแล้วด่าพี่มัชชาผมทำไมเอ้าแล้วด่าด่าพี่สาวผมทำไมครับ อะไรครับสุดหล่อ สุดหล่อทั้งสองเอาไงครับ มีอะไรกัน เขากดมาโครัวๆมาครับ เอาเจอผมอีกแล้วไม่รู้ครับนี่ให้ดอกไม้ไปก่อน โอเคครับท่านผู้ชมห้องนี้ไม่น่าจะมีอะไรเดี๋ยวเราเปลี่ยนห้องกันดีกว่าเขาบอกเจอผมอีกแล้วผมไม่รู้จักเขานะ โอเคงั้นไปกันเลยครับโอเคครับท่านผู้ชมมาอยู่ในโซนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะมาห้องนี้โอ้โหเติมอยู่นะสายเติมถือว่าเยอะอยู่นะห้องนี้ เฮ้ยนี่มันเสื้อ อาร์ ยู โอ เค นี่ว่ะอันนี้ก็เสื้อตึงเหมือนกันครับเป็นหัวกระต่ายนะสวยอันนี้คือหัวของผู้หญิงคือสวยมากสีฟ้าสีเดียวสีช่องผมเลย จริงห้องนี้คือสิบเก้าคนอย่างเยอะเดี๋ยวเราลองแอคเลยละกันผมแบบเข้ามาแล้วผมอยากลองแอคสายฟรีอะ สายฟรีแอคอะไรเงี้ยเดี๋ยวผมลองสักท่าดิท่าไหนดีวะทุกคน อืม คิดไม่ออกอะท่านี้ดีกว่าน่าจะมาเก่าสุดแล้วนะ เออก็มาดิ เฮ้ยมันมีคนกดว่ะทุกคนมันมีคนกดตามอ่ะเฮ้ยเวอร์ไปเปล่านี่ เอาเดี๋ยวลองกดท่าอื่นดูดิท่าอื่นดูดิ ยู เอ็ม พี เมียเปล่า ยู เอ็ม พี เมียเปล่าน้องชายเย็ดเอาจัดแล้วข้าวต้มมันเอาสุดเนี่ยครับท่านผู้ชมเฮ้ยเวอร์นะ เฮ้ยอุ้ยกดนำแล้วด้วย โอ้โห โอ้ยเย็ดเอาจัดแล้วปักเฮ้ย แล้วปักธงใส่ไปทีนึงเฮ้ย แล้วก็กดเฮ้ยอะไรครับน่ะ แล้วผมก็เอาด้วยไง ก็มาดิ ดิ ก็มาดิครับแล้วมันจะสู้สี่ธงได้ไง เฮ้ยธงเดียวมันจะสู้สี่ธงได้หรือไง ไอ้หนู โอ้โหหนึ่งสองสามสี่ห้าหกธง ท่านผู้ชมหกธงห้องนี้เกินปุยมุยดูดิ โอ้โหเยอะจัดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกธงเลยครับไอ้น้องชายผมหรือเปล่ามาดิโอ้โหแล้วก็ปักกันแบบไม่พักแล้วผมมาปักข้างพี่แอนนี่ดีกว่านี่ นี่ก็มาดิปักเรียงเลยโหแล้วก็ตึงจัดดูดิเจ็ดของจริงว่ะ ห้องนี้มันตึงจริงโหคิดว่าสายเติมธรรมดาที่แท้คือแบบเติมจัดเลยอะปักธงถึงหกธงกันเลยนะครับสำหรับห้องเดียวโอ้โห เวอร์ไปเบ้า แอคอยู่ดีๆขอแอคให้ครบๆหน่อยละกันนี่ นี่แล้วขอแอคกับทีมงานผมหน่อยละกัน นี่ปักตรงนี้ นี่หัวไม่บังนะพี่มาขอแอคกันหน่อยละกันสี่ธงของเรานี่จัดไปเลยตึงตึงโอ้โหแล้วผู้บ่าวหมวกเอฟโคตรตึงอะครับทุกคนดูดิโอ้โหของจริงโอ้แก่สุดลองแอดดูดิเขารับเปล่า เขาจะรับเพื่อนปักธงแล้วหรือเปล่า แล้วใครมันแช่แข็งผมวะนะโอ้โคตรสุดเอ้ยไม่ได้นัดกันมาก่อนด้วยประเด็นอะ ตึงเกิน นี่โอ้โหแล้วโคตรเท่ไงสายฟรีแบบเราคือแบบ ตึงเฉยอะอยู่ดีๆก็ตึงเฉยอะครับท่านผู้ชมโอ้โห โอเคนะครับห้องนี้ก็แบบตึงมากนะครับท่านผู้ชมสิบเจ็ดคนไม่ออกกันเลยอะผมแบบหลายธงไงงั้นเดี๋ยวเราไปเจอกันใหม่ห้องหน้าดีกว่านะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวผมขอตัดไปที่ห้องตึงๆเหมือนเดิมเลยแล้วกันงั้นก็ ไปกันเลยครับ อ๋ออีกคนนึงออกไปแล้วเหลือห้าธงครับท่านผู้ชมงั้นไปแล้วครับบ๊ายบายเฮ้ยไม่ใช่งั้น งั้นเปลี่ยนห้องกันเลยครับท่านผู้ชมไปกันเลยครับ โอเคครับท่านผู้ชมมาอยู่ในโซนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะมาเรามาหาคนแอคกันต่อเลยละกันห้องเมื่อกี้คือแบบเกาเวอร์เกินหกธงไปเลยโอ้โหมีแกรนมาสเตอร์ซะด้วย เฮ้ยห้องนี้เอ้ยนัดสะบัด เฮ้ยมีแต่ clan ดังๆทุกคนดูดิ เช็คทีละคนเลย เฮ้ย ลองแอคดิสิบแปดคนอย่างนี้แต่งตัวกันอย่างเราลองแอคสักท่าดิมาเหมือนเดิมลูกซองเขาบอก เอฟ ซี อ่ะ ใช่หรือเปล่าโห ไอคอน clan แปลกๆดีขอลองแอคหน่อยละกันว่าจะมีคนแอคกับเราหรือเปล่า เยสเขาบอก เอฟ ซี ว่ะ โสดขาผมมีการโปรโมทกันด้วยพี่ก๊อฟเกินปุยมุ้ยมาดินี่โอ้โหแล้วดูแก๊งนั้นดิครับท่านผู้ชมแก๊งกล้ามทองอ่ะอย่างนี้ แก๊งกล้ามทองต้องเจอแก๊งสายฟรีแล้วปะ เฮ้ย ผมว่าต้องมีการใส่นัวเกิดขึ้นกันนะทุกคนจริง ลองกดอีกสักท่าดูดิ นี่เราลองกดให้หมดเราลองกดให้หมดนี่ เราให้เขาคิดว่าเราไม่มีปักธงครับเรามันเป็นสูตรนะนี่กดท่าฟรีให้หมดเลยให้เขาคิดว่าเราไม่มีปักธงละให้เขาบอกอ๋อหมดแล้วเหรอโอ้คิดว่าจะปักธงอะไรงี้นี่แอคไปท่าเดียวพอสรุปไม่มีใครแอคกับเราเลยโอ้จบละ เอ้ยลองปักธงดูดิเอ้ยเอาว่ะอ๋อมันตีเรานี่หว่าลองแอคเดี๋ยวเราเดี๋ยวผมลองปักธงดูดิว่ามันจะแบบเกิดอะไรขึ้นมางั้นลุยกันเลยครับ
What the fuck is up, Greedy? Yeah, uh, what the fuck is up, my furry mother?
นี่ ก็มาดิผมปักก่อนไงแล้วผมขอแอคก่อนเลยละกันนี่โคตรตึง พี่พัชชาบอกขอแอคด้วยละกันก็มาดิครับแต่ผมไม่ได้เอาท่าปืนมาครบนะผมเอามาแค่เนี้ย หมดละท่าปืนผมอะ ผมเอามาแค่สามท่านะครับวันนี้พวกเราแต่งตัวแบบไม่เติมเยอะนะเยดโคตรสุดผมบอกเลย แล้วคนนู้นเขาจะไม่เอาอะไรเลยไงเขาจะล่อสาวอย่างเดียวเลยไงพี่ก๊อฟผมจบแล้วเอ้ยเฮ้ยมีคนล่อสาวเขาด้วยว่ะท่านผู้ชมเราเปลี่ยนห้องกันดีกว่าครับห้องนี้ก็แบบเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ได้ตึงอะไรครับ อะไรครับโอ้โหกำลังจะไปพอดี บอกไม่ได้ตึงเฉยไงแล้วผมมันตึงไง เฮ้ยหนึ่งหนึ่งไหมเกินปุยมุย ลองถามดิว่า เกินปุยมุย ใครสร้างวะนะ มาดิหนึ่งหนึ่งก็มาดิ โห ราชาโปรบ่นี่เร่งบอลมาเชียว ใครสร้างลองถามก่อน หนึ่งหนึ่งได้ครับแต่ใครสร้างก่อนลองถามก่อน หนึ่งหนึ่งไม่ได้อยากเจอได้หนึ่งหนึ่งได้น้องแล้วใครสร้างถ้าเขาสร้างผมเล่นนะ ใครสร้างครับลองถามก่อน ใครสร้างครับนี่ก็มาดิน้องน้องใจเย็นน้อง โอ้โหแล้วเขาไม่พิมพ์กับเราไง มีแต่คนตึงเยสลองบอกเขาก่อนผมคอมนะ บางคนเขาหวั่นนะเขาเขาเจอคอมอ่ะเขาหวั่นเลยอ่ะ แล้วเรากดมาโคใส่ให้ดูไปทีนึง ก็มาดิ ผมมีนะ เยสมีอะไรอ่ะ ปักธงเหรอผมว่าไม่น่าจะมีอะไรหรอกงั้นเราเปลี่ยนห้องกันเลยดีกว่าครับท่านผู้ชมงั้นไปกันเลยครับ โอเคครับท่านผู้ชมมาอยู่ในโซนเป็นที่เรียบร้อยนะห้องนี้เดี๋ยวเรารอคนก่อนเฮ้ยผู้บ่าวหมวกเอฟเยสโอเว่นว่ะ ตัวตึง เอ็ม เค เอาจัดเอ้ยแล้วกดขำกันนี่น่าจะเป็นเพื่อนพี่มัชชาแล้วไม่ใช่เพื่อนเลยครับลูกแคลน หัวแคลนเจอลูกแคลนเฉย โอ้โหแล้วห้องนี้คนอย่างเยอะสิบเก้าคนท่านผู้ชมมาคนเยอะแบบนี้ผมขอเปิดเลยแล้วกันผมขอแอคเลยแล้วกันนี่ ขอแอคสักท่าหนึ่งเจ็ด โคตรสุดผมบอกเลยเอ้ยกับปอมน้อยกับปอมน้อยจะมาแอคด้วยกันเปล่า น้องชายน้องสาวดิน้องชายที่ไหนครับปอมใส่ชุดผู้หญิงโอมก็น้องชายอย่างเดียวเลย ใจเกเรไงจะเอาแต่ผู้ชายไงช่วงเนี้ย นี่ครับปอมน้อย เขาเถียงอะไรครับข้างหลังนี่มีคนกดท่าเลยเยสเอาอะเฮ้ยข้างหลังเขาโอ้โหเขามาเป็นคู่รักกันท่านผู้ชมเกินไปหรือเปล่าแล้วปักธงไปหนึ่งธงเดี๋ยวผมยังไม่ปักนะผมยังโชว์เนียนอยู่นี่แล้วก็ให้ดอกไม้ไป พีต้ามุ้ย โอ้โหไม่ไม่ใช่ครับโอมี่ครับนี่โอมี่ครับบอกเขาก่อน แล้วข้างหลังเขาปักธงกันลืมล่ำไงทุกคนแล้วใครมันก็จะกล้าแอคอะ นี่แล้วก็ตีไปก่อนทีนึงแล้วก็ให้หัวใจน้องเข้าไปทีนึงก่อนแล้วเขาน่าจะเป็น เอฟ ซี พิต้านะ นี่ เอาทีที จะร้องไห้ ตึงไม่เท่ากูเย็ดตึงไม่เท่ากูโอ้โหมางั้นเดี๋ยวผมขอแอคหน่อยละกันก็มาดิครับ ปักธงนี่เอาไปเลยท่านี้ท่าใหม่ท่าฟรีเมียเปล่า ขอแอคหน่อยละกันนี่ก็มาดิครับเรามันใจสู้ไงเขามาสามเราก็ใจสู้ดี สักทีไม่ไกลโอ้นี่ให้ดอกไม้ไป โหเวอร์นะมายี่สิบเอ็ดคนเลยเหรอผมขอปักด้วยละกันงั้นลุยกันเลยครับ
That we go crazy.
Blow out your girl like a Nintendo. She like it when I'm geeked up. She be geeky with the retro.
เชแล้วอย่างตึงอย่างขอแล้วขอหน่อยละกันสี่ธงดี โหสายเติมถึงกับยืนดูอะสายเติมบอกก็ถ้าจะขนาดนี้ก็ขอยืนดูแล้วกันนะไม่ไหวละ สายเติมถึงกับยืนดูอะครับท่านผู้ชมโอเคนะครับคือแบบมันตึงเกินไปอะสี่ธงอะ ใครไม่กล้าแอคเลยพอเราปักธงอะ โอเคครับท่านผู้ชมงั้นคลิปนี้ผมว่า พอสนุกสนานไว้เพียงแค่นี้ดีกว่านะเพราะว่ามันก็เริ่มดึกแล้วเดี๋ยวผมจะไปต้อง เดี๋ยวผมจะต้องไปนงไปนอนอีกงั้นวันนี้ผม OHMMy ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนอย่าลืมนะครับถ้าถึงหนึ่งแสน sub เมื่อไหร่เดี๋ยวเราจะแจกเพชรกัน งั้นไว้เจอใหม่คลิปหน้าครับท่านผู้ชม ผม OHMMy ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนไว้เจอใหม่พรุ่งนี้ครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับท่านผู้ชม นี่แอคโชว์ไปหนึ่งที